สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์กลุ่มเนื้อหาแต่วันที่ 16 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2566 ค่ะเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องราวบอกเรื่องราวนะคะอะไรที่เป็นพลังงานดีๆขอให้เปิดใจรับนะคะอะไรที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้ delete ลบออกไปได้เลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวท่านให้เปิดทางให้อาจารย์เปิดไพ่ดวงท่านได้แม่นยำนะคะขอให้ไพ่เล่าเรื่องราวบอกชีวิตท่านว่าจะเป็นอย่างไรจากไพ่นางฟ้า Romance Angel ค่ะ ขอสองใบนะคะไพ่บอกว่ายังไง Past life relationship นะคะ you have known each other before นะคะก็อาจจะแปลในแง่ของบางท่านจะมีคนเก่าๆนะคะกลับมาในชีวิตอีกกลับมาขอคืนดีหรือ ถ้าไม่ได้แปลจากข้อความก็อาจจะแปลว่าความรักของท่านนะจะมี passion เข้าหากันมากขึ้นมีความรู้สึกดึงดูด นะคะดึงดูดกันและกันนั่นแหละคนเรามันต้องมี passion ต่อกันไม่งั้นมันก็น่าเบื่อนั่นเองนะคะวันนั้นชีวิตท่านก็จะสดใสแล้วค่ะไพ่ใบนี้ถึงเกิดขึ้นแบบนี้ใบถัดไปค่ะชาวธนูไพ่บอกอะไรอีกนะคะขออีกใบค่ะ ว้าวทำไมขึ้นไพ่ใบนี้อย่าสวมหน้ากากเข้าหากันเหมือนไพ่ใบนี้นะ นะคะไพ่บอกว่า deception มีใครบางคนนะ ปิดบังข้อมูลอะไรบางอย่างไว้หรือเปล่านะคะอาจารย์ขอเคลียร์ไพ่พลังงานใบนี้นะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรถ้าไพ่ออกมาดีก็ถือว่าดีแต่ถ้าไพ่ออกมาติดลบก็ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ ขออีกใบค่ะ อ่ะโอเคละค่ะ ไพ่บอกว่านะคะ to love นะคะ ความรัก ที่แท้จริงเกิดขึ้นได้นะคะถึงแม้ว่าท่านอาจจะผ่าน ช่วงที่มีปัญหาบ้างจากไพ่นะไพ่ใบนี้อาจจะ จำเป็นที่ต้องเคลียร์สิ่งที่ คนใดคนหนึ่ง ที่อาจจะมีการหมกเม็ดปกปิด อำพรางอะไรที่เป็นเรื่องลับเรื่องลับเนี่ยมันจะมองได้หลายประเด็นนะ มันอาจจะไม่ได้มองในแง่ของรักซ้อนรักสามเศร้า มันอาจจะเป็นความลับของ ของท่านที่ไม่อยากพูดแล้วทำให้อีกคนไม่สบายใจก็ได้ อาจารย์มองอย่างนั้นนะความปิดบังบางคนเฮ้ยพูดแล้วอีกคนรับไม่ได้หรือเราคิดแบบนี้ถ้าเราพูดไปเขาไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการ balance ความคิด นะคะที่เราจะ เปิดความคิดหรือเปิดความรู้สึกกับใครบางคนเนี่ย นะคะท่านจะค่อนข้างระมัดระวังเพื่อไม่ให้มันเกิดความมีปัญหาเกิดขึ้นอาจารย์แปลอย่างนี้นะลองดูนะว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่บวกนะคะเป็นไพ่รักแท้มีจริงต่อให้จะเจออุปสรรคปัญหาที่ไพ่ใบนี้มันต้องเจอแหละคนเรามันจะชีวิตแบบ เป็นเขาเรียกว่าดีไปตลอดมันไม่ใช่หรอกมันต้องมีเป็นคลื่นบ้างนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงบ้างเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะที่เจอปัญหาก็คือไพ่ใบนี้แต่ท่านก็ยังจะเชื่อในรักแท้ซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือไพ่บอกนะว่าอาจจะมีเรื่องราว ในปักเนี้ยเฉพาะปักเนี้ยอาจจะมีประเด็นปัญหาอะไรบางอย่างที่จะเจอแล้วก็อย่าเพิ่งแบบ เขาเรียกว่าเชื่อในสิ่งที่เจอแต่ต้องถามและคุยกันนะโอเคทีนี้เราให้ไพ่ทาโร่บอกเรื่องราวนะคะเพราะไพ่ intro ของ นางฟ้าบอกแบบนั้นนะ ค่อนข้างจะอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่ท่านจะต้องเจอในปักนี้นะอาจจะไม่ได้แปลว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ โอเคเพราะบางอย่างก็เป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ จากไพ่ทาโร่ค่ะชาวธนู ท่านอธิษฐานจิตไปได้เลยนะคะ คนมีคู่นะ พลังงานไพ่นะคะKing of Wands พระราชาไม้นะคะ พระราชาไม้เนี่ยไพ่ธาตุไฟก็ต้องสื่อถึงความมั่นคงหรือความมีการแบบ วิวัฒนาการการพัฒนานะคะ ความไม่นิ่งนะขออีกใบค่ะ พลังงานไพ่บอกอะไรอีกสำหรับความรัก ไพ่ Queen of Chalice ราชินีถ้วยนะคะ ความรักแน่นอนก็ยังต้องรักกันอยู่นะไพ่แบบนี้ก็คือพลังงานไพ่ท่านกับเขาก็ยัง อยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนคือความสัมพันธ์มันก็ยังมั่นคงนั่นเองเพราะเป็นไพ่นั่งนะคะต่อไปไพ่บอกว่าอะไรอีก ไพ่ The Fool ชุดนี้อาจจะมีประเด็นนะอาจจะมีเมฆหมอกหรือบรรยากาศที่อึมครึมเข้ามา เพราะลักษณะไพ่นี้มันเหมือนเกิดลักษณะจันทร์ อันนี้มันจะต้องเป็น กลางวันสุริยุปราคาแล้ว เพราะนั้นนะคะไพ่เนี่ยมันน่าจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยเหมือนที่ไพ่ นางฟ้าบอกเลยนะถึงแม้ว่าท่านกับเขามั่นคงต่อกันแต่มันจะมีเหตุการณ์เรื่องราวที่ เข้ามากระทบทำให้ความรักเนี่ยมันเกิดการบาดหมาง เข้าใจผิดกันได้นะเรื่องราวไพ่บอกอย่างนี้นะคะ เรื่องราวพลังงานไพ่บอกแบบนี้แล้วจะยังไงมันจะคลี่คลายได้ไหมหรือมันจะเป็นยังไงต่อนะคะนี่เป็นไพ่อนาคตเนาะ ภายใน15วันที่จะเกิดขึ้น โอเคค่ะ Queen เมื่อกี้ Queen of Chalice อันนี้คือ King นะคะ King กับ Queen โทษทีค่ะ King กับ Queen นะเพราะฉะนั้นไพ่พลังงานเดียวกันยังอยู่นะคะ พลังงานเดียวกันจะต้องถ่ายเทถึงกันก็ยังแบบพลังงานของความรู้สึก ยังมี เขาเรียกว่าแรงดึงดูดเนาะ ยังมีเคมียังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังเข้าใจกันได้นะถึงแม้จะมีประเด็นปัญหาที่ไพ่ใบอย่างนี้แต่ในที่สุดแล้วอาจารย์ว่าเคลียร์ได้ค่ะถ้ามีอะไรจะเกิดขึ้นในอุปสรรคของ เส้นทางชีวิตรักท่านนะ อีกใบค่ะนี่ไงไพ่ดีละเห็นไหมหนึ่งถ้วยการเติมเต็มการเริ่มต้นสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นการเติมความรักการใส่ใจกันเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะความรักเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนค่ะ นะคะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเราจะมองมุมเราอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นนะ ไพ่ก็ต้องบอกว่า ถึงแม้จะมีปัญหาท่านทั้งสอง ไม่ได้แบบ ละเลยความรู้สึกของอีกฝ่าย ตัวเนี้ยสำคัญค่ะเพราะว่าไพ่ถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของความรู้สึกนะคะ พลังงานธาตุน้ำเนี่ยน้ำมันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีรูปร่างมันไหลไปตามภาชนะที่รองรับเพราะฉะนั้นมันคือการถ้วยที่ดีมันก็คือการนำสิ่งที่ดีเข้าไปเติมในชีวิตของกัน และการเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์นี่คือพลังงานที่จะเกิดขึ้นค่ะนะชาว ธนูขอ ความรู้สึกของเขาค่ะที่มีต่อตัวท่านนะ คนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธนูคนรักของท่านคนมีคู่นะคะ คนคนนี้รู้สึกอย่างไรกับท่านบ้าง พลังงานดีมากค่ะ The Chariot ชุดนี้จะไม่เหมือน Rider Waite นะดูไพ่ก็แล้วกันนะดูที่ action ของไพ่ นะคะดูพลังงานไพ่สื่อว่า คนคนนี้เขามั่นใจในตัวท่าน มั่นใจถึงขั้นแบบเป้าหมายอ่ะมีลูกด้วยกันก็ได้เห็นไหมคะเป็นภาพคนสองคนชู เด็กขึ้นไปแบบเนี่ยคือสิ่งที่ล้ำค่าของผมกับคุณนะเรา ต้องแบบช่วยกันประคับประคองถ้าท่านเป็นครอบครัวแล้วมีลูกด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยมันคือการ ที่แบบหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวละ อันเนี้ยสำคัญต่อท่านและเขาแต่ถ้าท่านไม่ได้ไปความสัมพันธ์ถึงขนาดนั้นบางคนเพิ่งเรียนรู้เพิ่งศึกษากันก็แปลว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถไปถึงจุดนั้นด้วยคนคนนี้เขามี ความรู้สึกแบบให้ท่านเต็มที่แล้วอะไพ่ใบนี้มันคล้ายๆไพ่ Lover นะคะไพ่ใบนี้นะอาจารย์มองอย่างนั้นเลยโอเคแล้วเขาคิดยังไงอีกกับท่านนะ Chariot เนี่ยบางทีอาจจะเป็นคนทางไกลชาวต่างชาติเนาะท่านคุยกับคนทางไกลอยู่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้เนาะคนคนนี้แต่คนคนนี้จริงใจมากเลยไพ่ใบนี้นะคะ โอเคพลังงานต่อไปของเขาที่มีต่อท่าน The Hangman เนี่ยอาจจะมองในแง่ของความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาทนได้เขารับได้ทุกอย่างแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนด้วย นะคะอยู่แบบนี้ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าจะเดือดร้อนที่จะอยู่ซะด้วยนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งคุณไปไหน ยืนหยัดอยู่ตรงนี้นี่คือความรู้สึกของเขานะคะเพราะฉะนั้นอย่าแปลเสียนะคะเพราะว่าไพ่ยังขยายด้วยไพ่ที่ดีพลังงานใบถัดไปที่เขามีต่อท่านเห็นไหมคะ เป็นไพ่ Family ได้นะคะไพ่หกดาบนี้เพราะว่าจะเป็นลักษณะพ่อแม่ลูกนะคะอยู่ในเรือเนี่ยกำลังเดินทางไปเที่ยวไหนด้วยกันเนี่ยนะคะนี่แหละค่ะคือคนคนนี้เขาคิดถึงการสร้างครอบครัวกับท่านเขาจริงจังและจริงใจค่ะ และคิดจะพัฒนาแล้วก็เติมความรักให้ท่านเหมือนภาพสายรุ้งที่พาดผ่าน นะคะเห็นไหมคะเห็นรุ้งเนาะสีรุ้งอ่ะต่อไปค่ะเขาคิดยังไงอีกคนคนนี้นะคะ เขาบอกเลยว่าเขาอะ รักษาคำมั่นสัญญาเสมอ นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านกับเขาก็ต้องวนกลับมาในจุดที่ เคยพูดกันไว้เป็นคำมั่นสัญญานะคะลักษณะไม้ที่ถือเนี่ยมันปักลงที่พื้นทรายมันคือจุดนัดพบหรือเป็นจุดที่รวมเป็นหนึ่งเดียวในความรู้สึกท่านกับเขาเนี่ยมันรวมตัวกันได้นะคะแม้ว่าบางช่วงมันอาจจะมีปัญหาแต่แล้วในที่สุดแล้วเขาบอกเลยว่าเขาก็จะกลับมา ไม่ไปไหนจริงๆนะคะอาจารย์ขออีกใบนะคะในความรู้สึกของเขาที่มีต่อท่านอีกใบค่ะ เขาคิดว่าท่านน่ะเป็นคนสำคัญเสมอนะคะไพ่ หมายเลขหนึ่ง หนึ่งเนี่ยมันคือหนึ่งเดียวและความสำเร็จท่านน่ะเป็นคนที่แบบมีค่าก็ได้มี เขาเรียกว่าเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่มีคุณภาพนั่นแหละ เขารู้เลยว่าท่านน่ะเป็นคนดีด้วยไพ่ใบนี้คือเป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะThe Magic อะนะคะแต่ถ้า The Magic ขยายด้วยไพ่เสียใบนี้เสียนะบอกก่อน แต่ถ้าขยายด้วยไพ่ที่ดีอาจารย์ก็จะแปลดีว่าคนคนนี้เขาคิดว่าท่านน่ะ นะเชื่อถือได้เป็นคนที่รักษาคำพูดก็ได้เพราะเป็นสัญลักษณ์ของดาว Mercury ค่ะดาวพุธไพ่ใบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเขาจึงศรัทธาในตัวท่าน มีพลังงานความรู้สึกที่ มองเลยเขามองท่านแบบ เป็นสิ่งที่ เคลียร์ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรคลางแคลงกันแล้วกันในความรู้สึกเขาที่มีต่อท่าน มีอะไรก็ตามเขาให้ท่านหมดใจ ให้ท่านหมดใจให้ความรู้สึกแบบโอเคอ่ะผมเชื่อมั่น หรือให้คุณหมดหัวใจให้ความรู้สึกให้ความรักความนับถือให้ความเชื่อถือเนี่ยสำคัญนะคนเราความรักอย่างเดียวก็มันก็ไม่ใช่นะมันจะต้องมีความมั่นใจและความเชื่อถือให้กันด้วยซึ่งคนนี้เขามีให้ท่านนั่นเองแล้วท่านล่ะท่านมีให้เขาไหมหรือท่านคิดยังไงกับคนคนนี้ที่ อาจจะคบหากันมานานหรือเพิ่งคบก็ได้นะสำหรับสถานะว่าคนที่มีคนรักนะคะ โอเค ตัวท่านนะคะพลังงานตัวท่านนะชาวธนูตัวท่านเป็นยังไง อ่ะทำไมเป็นไพ่เดท ไพ่ใบเนี้ยมันก็แปลได้หลายประเด็นไพ่เดทเนี่ยมันคือการจบปัญหานะคะการอะไรที่ผ่านมามันอาจจะเหมือนกับจบลงไปแล้วเกิดขึ้นใหม่นะคะเพราะจริงๆแล้วท่านจะเห็นดวง พระอาทิตย์กำลังโผล่พ้น ยอดเขาขึ้นมาเนี่ยนะคะเห็นไหมคะว่ามันเหมือนเป็นยามรุ่งอรุณก็ได้เนาะเหมือนกับ ทุกอย่างมันจบแล้วมันก็ เริ่มที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้สำหรับไพ่ใบนี้แต่ไพ่ต่อไปต้องดีนะโอเคนี่คือตัวท่านคิดว่า ไม่ว่าจะเจออะไรนั่นแหละท่านก็ให้อภัยเขาจบได้แล้วเริ่มต้นใหม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าท่านก็ให้โอกาสเขา นะคะถ้าเจอเรื่องอะไรที่จะเป็นประเด็นปัญหาในชีวิตนะคะไพ่ใบถัดไปค่ะ อัศวินไม้แน่นอนค่ะ ไพ่ขยายดีเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าไพ่ที่เป็นไพ่เสียเนี่ยถ้ามีไพ่ขยายดีต้องบอกว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น มันจะต้องดีเนี่ยความรู้สึก ท่านก็ยังเชื่อมั่นหรือศรัทธาในตัวเขาเหมือนที่เขาก็ศรัทธาในตัวท่านเหมือนกัน ก็คืออัศวิน อันนี้ขี่อูฐเนาะ นะคะ ยังให้โอกาสกันและกันคือท่านให้โอกาสเขาเสมอนะคะนี่คือความรู้สึกว่าท่านก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คนนี้ตลอดเวลาใบถัดไปค่ะ เป็นไพ่ เก้าถ้วยการขอพรค่ะไพ่ใบนี้ การขอพรจากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลท่านชอบ ปฏิบัติธรรมก็ได้นะชาวธนูที่จริงดาวประจำตัวของราศีธนูคือดาวพฤหัสเนาะ จึงมีเซนส์แปลกๆเป็นคนชอบไหว้พระสวดมนต์ชอบปฏิบัติธรรมก็มองโลกในแง่ดีนะอยู่ภพสุภาพด้วย นะดวงเมืองดวงโลก ราศีธนูภพสุภะ ท่านก็เป็นคนที่สื่อกับอะไรได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ท่านจึง มองมุมบวกกับเขานะคะก็ อะไรที่ดีท่านก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าแบ่งปันความสุข นะคะหรือขอพรก็ขอให้คนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ่ายเทพลังงานไปให้คนของตัวเองนั่นเองเพื่อเสริมให้เขาดีขึ้นนั่นคือความรู้สึกของท่านนะคะใบถัดไปค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยชุดนี้เป็นไพ่ Family ครอบครัวได้การรอคอยเสมอไม่เปลี่ยนใจไปไหนถ้าอีกคนอาจจะมีไปดูงานไป ต่างจังหวัดไปต่างประเทศอาจจะห่างๆกันแต่ใจท่านน่ะรอเขาอยู่เสมอนั่นเองหยุดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนั่นเองนะคะ ขออีกสัก2ใบนะคะของคนมีคู่ Page Pentacle นะคะ อันนี้แปลว่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นท่านก็มองในแง่ของการเติมความสุขให้กับเขาเหมือนกันไม่ใช่ให้เขาให้เราแต่เราก็ให้กลับไปเหมือนกันนะคะสำหรับท่านก็ มองสิ่งที่ท่านทำเพื่อเขาได้ท่านจะทำท่านจะไม่แบบ รั้งรออะไรเลยนะคะใบสุดท้ายค่ะ เกิดอะไรขึ้นถึงมี Tower ท่านคิดอะไรอยู่ อาจารย์ขอดูหลังไพ่นะ ชาวธนูอ๋อโอเค หลังไพ่อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ The Tower เนี่ยก็จะแปลว่า ถ้าเจอปัญหาในระหว่างทางเส้นทางรักของท่านน่ะ ถ้ามีสักครั้งที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเหมือนไพ่เนี้ย Tower เนี่ยนกตัวผู้ตัวเมียที่อยู่บนต้นไม้เนี่ย เกิดพายุฝนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่ต้นไม้ต้นไม้มัน ก็อาจจะหักโค่นลงมาได้ แต่เหมือนกับว่า ขอให้อีกฝ่ายอะนะคะยังมี ตัวตนอยู่แหละจะไม่ทิ้งกันแน่นอนไพ่ใบนี้อะไรที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคเป็นสายฟ้าที่เข้ามาพาดแต่มันไม่ได้โดนตัวนก โดยตรงนะคะมันเฉียดเฉียดเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของ เคราะห์กรรมอะไรเข้ามาในเส้นทางรักท่านได้อาจารย์มองงั้นนะแต่ถึงยังไง นะไพ่ดีเกิดขึ้นอันนั้นมันก็จะผ่านไปได้เหมือนกันนะคะนี่คือไพ่อนาคตจะเกิดนะ อันนี้เราสรุปไพ่อนาคตแล้วนะคะก็แปลว่า ชีวิตท่านกับเขาเนี่ยนะคะก็ยังที่จะดำเนินต่อไปเป็นครอบครัวเป็น Family ที่อบอุ่นได้ นะคะให้โอกาสซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะดูดวง คนโสดเนาะโอเค ดวงคนโสดจากไพ่ชุดนี้นะคะดวงคนโสดนะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่ ดวงคนโสดนะคะท่านได้ไพ่ The Hangman คนโสดท่านยังเหมือนกับชีวิตยังไม่สามารถ ปลดล็อกกับสิ่งเก่าๆมันยังฝังยังค้างคาในใจในประสบการณ์ชีวิตของท่านก็ได้ดูไพ่ถัดไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะคนโสดท่านคิดยังไงไพ่ใบนี้จะขยายใบเมื่อกี้ โอเคละถ้างั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะแปลคนละแบบละ เรื่องอะไรก็ตามนะคะที่มันยืดเยื้อมานานปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ท่านเคลื่อนไหวไม่ได้ชีวิตท่านนิ่งอยู่อย่างนี้มานานแล้ว เฮ้ยต่อไปไม่ได้ละเราจะใช้ชีวิตแบบไม่มีคุณค่าไม่อะไรอ่ะ มันอยู่กับที่อย่างนี้ไม่ได้ละไพ่ The Hermit จึงเป็นแสงสว่าง การศึกษาหาความรู้การออกไปค้นคว้าเห็นไหมคะ อาจจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อที่จะมาทำให้ชีวิตเราอ่ะดีขึ้นน่ะตัวท่านน่ะคนโสดท่านจะเป็นอย่างนั้นแล้วเพราะฉะนั้นความรักเก่าๆถ้าเคยมีประสบการณ์ชีวิตที่มันบอบช้ำเหมือน Hangman ท่านก็ตัดจบไปแล้วล่ะ พอ The Hermit ออกมาคือจบแล้วนะเคลียร์ออกไปแล้วแล้วก็ถือดวงไฟมันคือ ไปข้างหน้าละ ไปค้นหาสิ่งใหม่ๆ การหาพลังงานดีๆเข้ากับตัวเองแล้วนะคะใบถัดไปค่ะคนโสด เป็นยังไงอีก ไพ่บอกว่า ท่านจะเจอใครบางคนที่ เขาอะยอมรับในตัวท่าน ไม่อายที่จะเนี่ยเห็นไหมผู้ชายคนนี้ให้ผู้หญิงนั่งตักได้ท่ามกลางเพื่อนๆน่ะ ก็ฉันก็ทำได้อะไรประมาณนี้อายทำไม ในเมื่อสิ่งที่ทำเนี่ยคือความรู้สึกแล้วมันไม่ได้ผิดกฎหมายนี่หว่า มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะไอ้ความมั่นใจในความรักบางคนก็ไม่แคร์สายตาใครหรอกถ้าสิ่งที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครนี่หว่า ก็จะเป็นความรู้สึกงั้นที่ท่านจะเจอคนแบบนั้นเข้ามานะการหา เขาเรียกว่าหาโอกาสให้ตัวเองเนี่ยมันเจอสิ่งที่ดีค่ะคนโสดนะตัวท่านจะเจอแบบนั้นเพราะนั้นไม่ต้องไปปิดกั้นไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆมานานน่ะนะ นะคะเดินไปข้างหน้าได้แล้วนั่นแหละดีมากเห็นไหม ท่านจะเจอใครบางคนที่แบบพร้อมที่จะเข้ามา support ในเรื่องของเงินเรื่องของความรู้สึก เรื่องของความรู้ก็ได้นะ ช่วยเหลือทุกอย่างเห็นไหมแม้กระทั่งติดกระดุมเสื้อยังมาติดให้เลยอ่ะเนี่ยท่านจะเจอคนแบบนี้น่ารักมากเลยนะเขา take care มากเลย อีกใบค่ะ ท่านจะได้ดอกกุหลาบโตๆจากเขาอะ เห็นไหม อาจจะไม่แค่ดอกกุหลาบหรอกเมื่อกี้เขายังติดกระดุมเสื้อเลยเนี่ย หรือว่าใส่สร้อยนะ ไม่ได้แค่กระดุมเสื้อนะ สวมสร้อยค่ะนี่แหละท่านจะได้ของขวัญของฝากได้หัวใจเขามาของนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ คนโสดค่ะ อาจารย์ดูนะว่าท่านเปิดใจกับเขาไหม สมหวังไหม ขอพลังงานไพ่คนโสดอีก2ใบ ท่านเปิดใจและเริ่มต้นค่ะพร้อมที่จะเสิร์ฟความรักให้กันและกันค่ะ Page of Chalice นะคะ ขออีกใบนะ คนโสดลุ้นค่ะ ว้าวสวยงามอาจารย์ชอบนะไพ่ชุดนี้มันสวยจริงๆมันแบบดูแล้วมัน มีความรู้สึกเคลิบเคลิ้มได้นะ The Moon แต่เป็น The Moon ความรัก ในมุมของท่านกับเขาอ่ะมันสวีทค่ะ สวมกอดที่อบอุ่นนะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแสดงว่าท่านกับเขาเนี่ยเติมเต็มความรักให้กัน อยู่ในอ้อมกอดซึ่งกันและกันเป็นความรักที่จะมีความสุขค่ะคนโสด นะโอเคมากๆเลยขอปิดด้วยไพ่ฟังใจค่ะ อ่านไพ่ก็มีความสุขได้นะคะขอให้พลังงานเกิดขึ้นจริงกับทุกท่านนะคะโอเคขอไพ่ ฟังใจ My King ไพ่ดีมากเลยนะนึกถึงท่านเลยโอเคไพ่ใบนี้คือแรงบันดาลใจค่ะอาจารย์มองเลยไพ่ใบนี้ ทุกท่านคงรู้เนาะ คือแรงบันดาลใจ นะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นทำให้ท่านมีความสุขค่ะ ชาวธนูท่านจะเจอคนอุปถัมภ์เจอคนดีๆเจอคนที่ให้โอกาสท่านนั่นเองนะคะขออีกใบนะคะ ไพ่ฟังใจบอกว่ายังไง โอ้สุดยอดนะ อันนี้ก็คล้ายๆไพ่10ถ้วยหรือ10เหรียญแหละเพราะ มันหมายถึง Family เราพูดความรักท่านก็จะเจอคนรักที่มีความจริงใจให้ท่าน มีความรู้สึกแบบ เป็นมากกว่าคำว่าคู่ชีวิตนะมันมากกว่านั้นน่ะ นะคะเพราะว่ามันดีมากๆก็คือ My King นี่แหละนะคนคนนี้เป็นทุกอย่างให้ท่านได้นะสำหรับชาวธนูก็ขอให้ ชาวธนูและท่านผู้ชมทุกท่านแหละมีความสุขเหมือนหน้าไพ่จากไพ่ฟังใจค่ะขอมอบให้ท่านเลยค่ะเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ